ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่สำคัญเพราะว่าเป็นเทศกาล Valentine เราสามารถที่จะรักบุคคลใครก็ได้ค่ะ ที่เรารู้สึกรักไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ เพื่อนก็ได้ พี่น้องก็ได้ หรือแม้แต่บุคคลสำคัญในชีวิตของเรามากมาย เราสามารถที่จะสื่อสารความรักให้กับเขาได้ โดยผ่านทางคำพูดค่ะ หรืออาจจะ message หรือไม่ว่าจะเป็น card เล็กๆนะคะ วันนี้ค่ะนอกจากที่เราจะสามารถที่จะบอกรักโดยการใช้คำว่า I love you แล้วนะคะครูฮ้วงยังมีคำดีๆค่ะ ประโยคดีๆ 7 ประโยคที่จะใช้ในการบอกรักค่ะ ประโยคแรกนะคะ ที่แนะนำเลยว่าให้ใช้นะคะ คนฟังจะรู้สึกว่า Romantic มากเลยนะคะ ก็คือ I love you to the moon and back โอ้โห ระยะทางนะคะจากที่เราเนี่ยนะคะเดินทางจากโลกไปที่ดวงจันทร์เนี่ย โอ้โห ระยะทางไกลมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้น I love you to the moon and back มันหมายถึงรักเธอมาก ๆ เลย ถ้าไม่ชอบมีประโยคที่ 2 มาช่วยค่ะ ประโยคที่ 2 บอกว่า you make my world go round เธอทำให้ชีวิตฉันขับเคลื่อนไปข้างหน้า แต่ประโยคนี้นะคะต้องระวังดีๆนะคะ เพราะว่าหลายคนชอบใช้คำว่า around แทน round ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ around เนี่ยแทน round ได้ ยกเว้นประโยคบอกรักนี้นะคะ ที่เราจะไม่สามารถที่จะใช้คำว่า you make my world go around ได้นะคะ เราต้องใช้คำว่า you make my world go round เท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะ ประโยค Romantic บอกรักประโยคที่ 3 นะคะ ก็คือ you are my world เธอคือทุกสิ่งทุกอย่างของฉัน you are my everything เวลาซื้อดอกไม้เนี่ยแนบคำพูดอะไรนิดนึงในดอกไม้ บางคนเนี่ยให้แต่ดอกไม้ โอ้โห ดอกไม้มีหนามอีกต่างหากนะคะ คือความละเอียดอ่อนไหนๆจะทำอะไรที่มัน Romantic แล้วนะคะ ใส่ใจนิดนึงค่ะ เซ็นการ์ดเขียน card ไปเลยนะคะ you are my everything ก็ได้ you are my world ก็ได้นะคะ
เธอได้ยินเหมือนกันหรือไม่ มันคือเสียงเต้นของหัวใจ ทุกๆครั้งที่เรานั้นไกล เสียงหัวใจของฉันมันบอกว่าดีใจ ทุกครั้งที่เจอกันดีใจ เมื่อเรานั้นไกลกันเชื่อไหมทุกครั้งที่ ที่ได้เจอ
ต่อมาประโยคที่ 4 ค่ะ ที่แนะนำเลยก็คือว่า we are made for each other เราเกิดมาเพื่อเติมเต็มกันและกัน โอ้ประโยคนี้เป็นไงคะโรแมนติกมากเลยนะคะ
We were made for each other as the stars were made for the sky. We were made for each other. No other love have I.
ในประโยคที่ 5 นะฮะ I be lost without you ก็คือเธอมีความสำคัญในชีวิตฉันมากอะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอ อย่าพูดว่า I can't live without you เพราะคำนี้ดูอ่อนแอค่ะ อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอต้องบอกว่า I be lost without you
I'll be lost without you, little girl.
ในประโยคบอกรักต่อมาที่ควรใช้เลยก็บอกไปตรงๆเลยว่ารักมาก I'm crazy about you หรือประโยคสุดท้ายค่ะ ที่ใช้ในการบอกรักนะคะ I'm falling for you I'm falling for you เนี่ยมีความหมายว่า I love you 7ประโยคนี้เป็นประโยคโรแมนติกดีๆนะคะ ที่จะนำไปใช้ในการบอกรักได้ จริงๆแล้วนะคะ การบอกรักไม่จำเป็นต้องบอกในวันเทศกาล Valentine วันที่ 14 กุมภาพันธ์นะเราสามารถที่จะบอกรักกันได้ทุกวัน